ไปอ่านมา Unitlink มีข้อ สิบสี่ จริง ๆ ด้วย แต่ตัวแทนช่องอื่นมั่นใจมากบอกกับลูกค้าว่ามั่นใจได้ว่าแผนนี้ไม่มีการปรับเบี้ยแน่นอนสำหรับประกันควบการลงทุน Unitlink นะครับที่จ่ายเบี้ยประกันคงที่ซึ่งก็ต้องบอกว่าไส้ในจริง ๆ ของประกันตัวนี้ฮะส่วนที่นำไปจ่ายเบี้ยสุขภาพนั้น มีการปรับเพิ่มขึ้นตามอายุไม่ได้แตกต่างกับประกันสุขภาพแบบทั่วไปนะครับแต่ข้อดีของแผนประกันตัวนี้ก็คือว่าเบี้ยสุขภาพจะถูกกว่าแบบทั่วไปปีละ สิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นหากในอนาคตมีการปรับเพิ่มเบี้ยประกันแบบยกพอร์ตนะครับในส่วนของสุขภาพก็ยังถูกกว่าแบบทั่วไปอยู่ดีครับทีนี้สมมุติว่าเบี้ยประกันสุขภาพมีการปรับเพิ่มขึ้นยกพอร์ตนะครับแล้วจะทำให้ Unit Link เนี่ยต้องมีการจ่ายเบี้ยประกันเพิ่มหรือเปล่า อันนี้ตอบเลยครับผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่อย่างน้อยนะครับหากในอนาคตเนี่ยมีการเพิ่มของเบี้ยประกันสุขภาพ ในช่วงแรกประกันก็คงยังไม่ขาดความคุ้มครองในทันทีนะครับเพราะว่า Unit Link เองเนี่ยมีมูลค่ากองทุนที่สามารถนำไปจ่ายเบี้ยประกันสุขภาพ แต่หากในอนาคตต้องมีการจ่ายเพิ่มจริงๆนะครับก็อย่างที่บอกฮะคนที่ทำใน Unit Link เนี่ยค่าเบี้ยสุขภาพจะถูกกว่าแบบทั่วไปปีละ สิบเปอร์เซ็นต์เท่ากับว่าส่วนที่จ่ายเพิ่มเราก็ยังจ่ายน้อยกว่าคนทั่วไปปีละ สิบเปอร์เซ็นต์อยู่ดีครับนี่ยังไม่รวมถึงส่วนลดจาก Vitality ที่ได้ส่วนลดสูงสุดถึงปีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์อีกนะครับเท่ากับว่าหากใครทำประกันควบการลงทุน Unit Link ของ AIA มีโอกาสที่เบี้ยประกันสุขภาพจะถูกกว่าแบบทั่วไปสูงถึงปีละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยครับแต่นั่นก็ต้องแลกมากับความเสี่ยงจากการลงทุนนะครับแต่ผมเชื่อว่านะครับทั้งส่วนลดทั้งหมดที่เราได้ใน Unit Link ปีละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั้นคุ้มเกินคุ้มแล้วครับผมแนะนำอย่างน้อยทำ ยี่สิบ ปีขึ้นไป